กองเรือยุทธการระดมกำลังพลฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือ กองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือค่ะ พลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือกองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่าเรือแหลมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเปิดเผยค่ะบอกว่ากองเรือยุทธการเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือที่จะต้องมีความพร้อมในการจัดเตรียมกำลังสำหรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆโดยกำหนดห้วงการฝึกระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นไปตามภารกิจของกองทัพเรือด้านการเตรียมกำลังและป้องกันราชอาณาจักรรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือ ทั้งนี้ได้มีการนำนโยบายของผู้บัญชาการกองทัพเรือที่ได้กำหนดให้เป็นปีแห่งความปลอดภัยของกองทัพเรือถ้ากำลังรบหลักไม่ปลอดภัยถือเป็นเรื่องใหญ่ของกองทัพเรือ บทเรียนที่ได้รับมาจะมีการนำมาเป็นบทเรียนในเรื่องของ safety ในความปลอดภัยของบุคคลในความปลอดภัยของเรืออากาศยานต่างๆส่วนในเรื่องสถานการณ์เกาะกูดนั้นทางผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวไว้แล้วในส่วนกำลังทางเรือมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญส่วนทางกองเรือยุทธการก็มีหน้าที่เตรียมกำลังทั้งองค์บุคคลองค์ยุทธวิธีให้มีการเตรียมความพร้อมค่ะ
ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านให้ นโยบายมาเป็นปีแห่งความปลอดภัย เพราะฉะนั้น ถ้ากำลังรบหลักไม่ปลอดภัยเนี่ยเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องใหญ่ของกองทัพเรือนะครับ บทเรียนที่เราได้รับมาเราจะเอาบทเรียนนั้น มาเป็นบทเรียนในเรื่องของ safety ในความปลอดภัยของบุคคล ในความปลอดภัยของเรืออากาศยานนะครับต่างๆนะเรานำบทเรียนมาวิเคราะห์ แล้วก็นำมาศึกษา แล้วก็นำมาปฏิบัติในบทเรียนนั้นๆกำลังทางเรือเราเนี่ยเรามีหน้าที่ของเราตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ของส่วนของกำลังผมก็คือการเตรียมกำลังทั้งองค์บุคคล องค์ยุทธวิธีให้พร้อม ผมคาดหวังนะครับว่าการฝึกนี้จะทำให้พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่าน ได้เชื่อมั่น กับกองทัพเรือนะครับ